เขียนยาวขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ ตามแนวขอบตาล่างของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็ เขียนเลยขึ้นมาตรง ให้มันเลยขึ้นมาตรงชั้นตาของเราค่ะ แล้วก็เขียนตรงหัวตานะคะ สำหรับสาวหมวยที่ไม่มีชั้นตานะ เราก็ลืมตามองตรงเนี้ย แล้วก็กรีดกรีดไปเลยเลย แค่นี้ก็ได้แล้ว ทีนี้หลังจากนั้นก็ระบายให้ทั่วเลยค่ะ ไอ้ที่เห็นตรง ด้านในตรงเนี้ยไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเรามาเก็บตกทีหลัง แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็เหมือนเดิม ก็คือเขียนจาก ใต้ตาตรงเนี้ย เขียนให้มันเลยออกไปวิงออกไปอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย มันจะทำให้เราเขียนตาแล้วเท่ากัน หลังจากนั้นเราก็ระบายลงไปเลย คือการแต่งตาแบบเนี้ย ดีอย่างก็คือ พี่โอรู้สึกว่ามันทำให้ชั้นตาเราเท่ากัน มันทำให้ตามันดูคมอ่ะ ดูกลายเป็นสาวตาใหญ่ขึ้นมาทันทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ แปรง หัวตัดลักษณะนี้ แล้วก็ใช้กับอายแชโดว์ที่เป็นเนื้อ matte สีดำนะคะ ของร้านบูธอันนี้พี่โอไปซื้อมา เพิ่งได้มาล่าสุดร้านบูธnumber 7 ไม่ใช่ของร้านบูธนั่นแหละ ของ Natural Collection นะคะ ก็ เกลี่ยทับลงไปเพื่อ ให้มันดูแบบ มันดูฟุ้งๆเป็นธรรมชาตินะ คือถ้าเราลงอย่างนี้อย่างเดียวดูแบบ ดูมันไม่ใช่ ดูเหมือนมันไม่เสร็จนะคะ เหมือนกับ มันดูเหมือนยังไง เหมือนลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วมันยังไม่สุกอ่ะ มันยังไม่เสร็จน่ะ สรุปก็คือมันยังไม่เสร็จนะคะ ก็เกลี่ยทับลงไปอีกทีนึง เพื่อให้มันฟุ้งดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็เห็นรอยด้านในของขอบตาตรงนี้ไหมคะ แล้วก็เกลี่ยทับลงไปเลย แล้วก็ตรง เบนตรงนี้ค่ะ ให้มันฟุ้งๆ ให้มันไม่เห็นรอยอายไลเนอร์ที่เรา ลงไปเมื่อกี้เนี่ย ให้มันดูแบบไม่ชัดมาก ให้มันดูฟุ้งๆนะคะ แค่นี้มันก็ดูกลมกลืนกันแล้ว สีที่มันตกตามร่องเนี้ย เดี๋ยวเรามาเก็บตกทีหลัง เอาด้านนี้บ้าง เสร็จแล้วเท่ากันแล้ว แต่ยังไม่จบแค่นี้นะ เขาจะไม่ใส่ขนตาปลอมนะคะ เขาจะดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่าไปเลย เราปัดซะหน่อยนะ คือตาเราเข้มแล้วเราก็ คิ้วเราก็ต้องอ่อนนะคะ ส่วนใหญ่ส่วนอื่นก็ต้องอ่อนด้วย ต้องบางด้วยต้องเบา แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ทีนี้มันมี เราจะมาเซตเครื่องสำอางที่ลงไปเมื่อกี้นี้นะคะ มันมีเศษอายแชโดว์ตกตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เกลี่ยออก เกลี่ยออก แค่นี้เสร็จแล้ว ก็เห็นไหมคะ ใช้เวลาไม่เยอะไม่นานนะ ก็คิดว่าคงจะแต่งตามกันได้ไม่ยากนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองลุคนี้นะ ยังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อวิดีโอนี้ว่าอะไร ก็ เดี๋ยวก็คงคิดได้เองอะนะ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่เคยแต่งตาอย่างนี้นะ ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองคือ ช่วงนี้พี่โอก็ฮิตนิยมแต่งตาลักษณะนี้ เมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าจะแต่งอย่างนี้ออกจากบ้าน ทุกวันนี้กล้าแต่งนะคะ กล้านะ เพราะว่าถ้าเราไม่ แต่งตอนนี้แล้วอีก10ปีจะมา10ปีข้างหน้าคงแต่งอย่างนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ก็เลยถ้าเราอยากทำอยากแต่งอะไร เราก็ทำไปเลยเนาะ สำหรับวิดีโอหน้านะ จะมาทำผม อีกแบบหนึ่งให้ดูนะคะ ก็ขอให้ติดตามนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็คงต้องจบแค่นี้ค่ะ ใครมีคำถามคอมเมนต์อยากแนะนำอะไรก็เชิญด้านล่างนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้านะ สวัสดีค่ะ